ไอ้โย่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงนะครับตอนนี้นะฮะเราอยู่ในเกม NBA 2K22 นะครับผมกับเอกาดอนหุยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมกำลังจะเดินทางไปยัง เขาเรียกว่าอะไรออฟฟิศนะครับผม เพื่อไปคุยกับฮาวิเลเซอร์นะครับผู้จัดการทีมของ Detroit Pistons นั่นเอง นะครับผมซึ่งเราก็ต้องไปตามเนื้อเรื่องนะฮะนะเพราะว่าหลังจากที่เราได้ทำการ ขอเทรดนะครับมันก็จะมีข่าวลือออกไปนะครับอย่างที่เอเจนต์เราบอกไว้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ไปเข้าไปถึงหูของฮาวิเลเซอร์แล้ว นะครับก็ถึงเวลาที่จะต้อง พูดคุยกันแล้วแหละครับผมนะฮะเคลียร์กัน นะครับซึ่งมันจะต้อง มีบรรยากาศมาคุแน่ๆนะครับผมน่าจะต้องอึดอัดกัน <laughs> พอสมควรนะฮะซึ่งตอนนี้ที่ผมรู้สึกว่าทีมกับตัวเอกาดอนหุยเนี่ย ถือว่า ทำผลงานกันได้ดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปดู cutscene ตรงนี้ก่อนนะครับผม มาแล้วครับ เดินไปหาแป๊บห้องผู้จัดการนะครับ ฮาวี่ นะ ยังไงก็ต้องคุยกันอยู่ดีเลยครับผมนะ เห็นแล้ว <laughs> เห็นแล้ว นะครับ มาถึงจุดนี้กันแล้วครับ ดูหน้าดิโคตรตึง โคตรตึง
I gotta say, MP, I feel like I've been hit by a truck.
ฉันอยากจะ บอกว่า ฉันรู้สึกเหมือนโดนรถบรรทุกชนเลย
After everything I've done to get you here and make you feel at home,
ฉัน พานายมาที่นี่แล้วก็ ทำให้รู้สึกเหมือนที่นี่คือบ้าน
how is it exactly that you want out this early in your career?
นายต้องการที่จะย้าย ออกไปอย่างเร็วที่สุดอย่างนั้นเหรอ ครับก็ ผมตัดสินใจไปแล้วครับผม <laughs> นะ ผมตัดสินใจไปแล้วครับ
This isn't a good environment for me to develop professionally or personally
ผมว่าสภาพแวดล้อมที่นี่มันไม่เหมาะกับการพัฒนาของผมนะครับ
Yeah, how is that?
because this just isn't a healthy environment.
เพราะแวดล้อมที่นี่มันไม่
It's just as simple as that.
You know I don't have to trade you, right?
ค่อยดีมันก็ แค่นั้นเลยครับ
Do you really want to go down this road, sir?
นายก็รู้ ฉันไม่จำเป็นต้องเทรดนายใช่ไหม
If you negotiate this in the press, it will kill your reputation.
ถ้านายเจรจาออกสื่อมันจะทำลายชื่อ
Did your agents tell you about that?
เสียงนายนะ
Yeah, my team is aligned 100% here.
เอเจนต์ได้บอกไหม
Aligned.
บอกแล้วครับ
Okay.
งั้นเหรอ โอเค
You'll have your trade soon enough.
นายจะได้เทรดเร็วๆ
In the meantime, try not to get injured.
นี้ระหว่างนั้นอย่าเจ็บกันแล้ว กัน
Come on, it just don't have to end
If I have
ใจเย็นครับผม
this way.
anything else to say to you, you're going to hear it through your representation.
ใจเย็นครับ ถ้าฉันมีอะไรจะพูดกับนายอีก
You understand?
You know what? Well, I'm so sorry you feel this way.
เดี๋ยวค่อยพูดกันผ่านตัวแทน แล้วกัน
I really am.
<laughs> ผมขอโทษครับที่ทำให้รู้สึกแย่ ก็คือตัดบทเลยครับไม่ยอมคุยด้วยแล้ว ไม่คุยด้วยแล้วนะครับงอน นะมีอะไรเดี๋ยวเจรจากันผ่านตัวแทนนะฮะโอ้โห ก็เราทำเขาเองอะเนาะ ก็ต้องยอมรับผลที่จะตามมานะครับ ต่อไปเขาบอกว่าเดี๋ยวให้เรากลับไปคุยกับ ริกกี้นะฮะ เรื่อง เตรียมตัว ออกสื่อเลยครับผม มาวาร์ปมาอย่างไว
Yo, yo.
เพื่อน
So I just got off the phone with your agents, and they want me to set up an interview with Candace Green.
ฉันเพิ่งวางสายจากเอ เย่นนายไปเองพวกเขาต้องการให้ฉันจัดการเรื่องสัมภาษณ์กับแคนเดนกรีนน่ะ
It's your turn to set the narrative.
Not gonna lie to you, man. I'm kind of nervous.
ฉันประหม่ามากเลย เพื่อนก็ต้องงั้นน่ะ
As you should be.
สิ
You're about to go on national television and complain about your boss.
นายกำลังจะออก ทีวีแล้วก็บ่นเรื่องเจ้านายให้ชาวโลกรู้
Now, I don't want you thinking that you're doing the wrong thing, because you're not.
ตอนนี้ฉันไม่ อยากให้นายคิดว่ากำลังคิดผิด อยู่
I mean, you got the right to work for whoever you want to work for.
เพราะไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
Look, I hear you, Rick, but that's a lot of eyes on me, bro.
นะ ฉันเข้าใจ ริก
Yeah, that's why you make a lot of money.
มีคนจับจ้องฉันเยอะมากก็ใช่แหละ
Facts.
Yeah, you're right. Candace Green, she is respectful.
นายพูด ถูกแคนเดนกรีนน่ะเธอเป็นคนที่น่านับถือมากคงไม่
This ain't gonna be no Frank Valentine situation.
Yeah.
เหมือนกับแฟรงค์นะ
I mean, all you're doing is applying a little pressure.
ใช่ ฉันหมายถึงทั้งหมดนายทั้งหมดที่นายกำลัง
Respect.
ทำมันกดดันนิดหน่อย
You make that sound so easy, respectfully.
ทำอย่างกับ มันง่ายว่างั้นน่ะ
Well, I'm sorry, are you in the easy business? Because I could have sworn it was the NBA superstar slash music and fashion mogul business, but I don't know.
ง่ายงั้น เหรอ เอ๊ะ มันง่ายงั้นเห รอ
Maybe I'm tripping.
All right,
โอเคโอเค
I got you.
ฉันเข้าใจนายละ
We got you, all right?
Look, just
ฟังนะ
do your little manifestation visualization thing and just picture yourself killing it.
นายไปเตรียมคำประกาศของนายเถอะเอาแบบดีๆไปเลย
You right.
นายพูดถูก
You right, I got this.
ฉันจัดการเอง
Yeah, it's cool.
นะใช่
I got this.
Bet. So I'm gonna call Candace,
ฉันเอาอยู่อยู่แล้วนะเพื่อน นะ
set up the meeting. I'll put it on your schedule.
โอเค
Appreciate you, bro.
ขอบคุณมากนะครับ
Anytime.
ก็เดี๋ยวเพื่อนเราจะไปจัดนัดวันมาให้นะครับ เดี๋ยวเขาโทรหาเขาเรียกว่าอะไรนักข่าวนะครับ ที่ชื่อ Candence นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมวันนัดสัมภาษณ์ให้เรานะครับ ส่วนระหว่างนั้นนะครับ เราก็ต้องทำผลงานกันต่อไปนะครับ กับทีมต้นสังกัดปัจจุบันณตอนนี้นะครับ อย่างพิสตันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะพิสตันของผมเนี่ย โอ้โห ฟอร์มถือว่าจัดจ้านมากทุกคนนะครับนะ part ที่แล้วก็เห็นกันแล้วนะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับผม เราชนะกันติดต่อกันมาแบบดูดิ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 เกมติดกันนะครับ เอาชนะมา 8 เกมติดกันเลยนะ จากอันดับ 15 นะครับ อันดับสุดท้ายในสายนะครับ ตอนนี้ทะยานขึ้นมาอยู่อันดับที่ 8 แล้ว <laughs> นะครับ โอ้โห ถ้าจบตรงนี้ก็คือเข้าเพลย์ออฟได้อะคิดดูดินี่เพิ่งสร้างทีมมันเนี่ยคือตอนนี้คือแบบว่าถ้าไม่ย้ายก็ได้นะ <laughs> ไม่ย้ายก็ได้นะครับ ผมแบกไหวอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเพราะว่าช่วงแรกเนี่ย ผมอาจจะไม่ชินกับระบบเกมในภาคนี้นะครับ มันยังไม่เข้ามือนะ ซึ่งณตอนนี้นะครับ เราโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็อาจจะทำให้เป็นตัวช่วยขับเคลื่อนนะครับ ให้เพื่อนๆในทีมเนี่ยเล่นกันได้ดีขึ้นด้วยนะครับ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะ เพราะว่าเราสามารถทำได้ทั้งแต้มนะครับ แล้วก็สร้าง play ให้เพื่อนเล่นได้ด้วยนะครับผมนะ คุมเกมอะว่างั้นนะ playmaker นะส่วนในเกมต่อไปนะครับ เราต้องเจอกับนิวยอร์กนิกส์นะครับ ตอนนี้นิกส์อยู่ในอันดับที่ 6 นะครับผมทางฝั่งไหนเนี่ย ฝั่งเรานี่หว่า นะครับโอ้โห สถิตินี้เท่ากันเลยครับชนะ15แพ้15นะครับ มี3ทีมด้วยกันที่สถิติเท่ากันณตอนนี้นะครับ มีนิวยอร์กนิกส์นะครับ บอสตันเซลติกนะครับแล้วก็ดีทรอยต์พิสตันนะครับเอาว่ะเกมนี้ถ้าเกิดว่าเราชนะนะครับเราอาจจะทะยานขึ้นไปอยู่ที่6ได้เลยนะ ใช่ไหม แต่วันนี้เราไปเยือนนะครับไม่เป็นไรฮะ สู้ตายอยู่แล้วครับตอนนี้เนี่ย <laughs> นะครับ เพื่อนร่วมทีมเล่นดีเราก็อารมณ์ดีไปด้วยไง นะโอเคไปดูกันต่อเลยดีกว่านะครับผม Let's go รวมทั้งเอกาดอนหุยด้วย ยิง3จังหวะนี้ไม่ซึมครับโอเค
Caught fire.
โอเคใจเย็นเพื่อน
Anyone in the league has been more locked in.
แต้มแรกต้อง เป็นของเราหรือเปล่า สับหนึ่งทีขอสกรีนก่อน
This guy's producing at an elite level.
ขอสกรีนมาครับขอสกรีนมาทิ้งเพื่อนไม่ตามมาแต่ยังได้อยู่ไหม
Stewart, a screen for MP. No good. So for New York, their last game, a win against the Celtics.
โอ้โห อ้าวสวิชกันครับผมงงอย่างเดียวก็คือส จวตแต่มันไม่ค่อย
Walker the pass to Quickley.
roll เข้าไปอ่ะ จะเล่น pick แต่ไม่ roll ครับ
It's Barrett on the wing.
เล่น pick and roll แต่ไม่ยอม roll เข้าแป้นอ่ะ
Randle outside.
เข้า ห่วงอ่ะ
Just 4 to shoot. They grab their own miss.
ฮึบ
Robinson, that's good.
โดนจนได้ครับ
And the fire in either direction.
สับหนึ่งที
Guys, they're looking for a way to score here.
มึงจะ ปิดกูได้สักกี่ทีฮะ
Yeah, they've had a tough time taking the lead.
เพื่อน
Greg, is there anyone that really reminds you of?
สั่นเป็นเจ้าเข้า
I mean, they're different players, but Hakeem Olajuwon had an unbelievable spin move.
เฮ้ยจื้อ แต่เขียว ครับ
Takes a lot of body control, especially for taller guys.
เฮ้ยจื้อไม่เขียว ก็ยังลงอยู่นะฮะ โอเคมา
But when you do it well. Against Walker.
เคมบ้าโดนลุม 2ครับไม่น่าได้
Over MP.
สวย
Walker's shot is off.
And he's frustrated. That's a shot
ไปก่อน
he can make in his sleep.
มันจะยากอะไรขนาดนั้น
The drive by MP. And that one good.
ไม่กด แล้วไม่กดแล้ว
And when he gets in his head that he's going to get to the basket,
ไม่กดแล้ว ข้ามระวางครับ เดี๋ยวโดนตบอีก
very little you can do. For the New York Knicks, their last game, a win against Boston, looking to carry it into this one.
ผมอยาก สกรีนแล้วแบบมีพื้น โดนอีกแล้ว 3 ผมอยากสกรีนแล้วได้ พื้นที่ในการยิง
And bottom line, they found ways to score.
3 มันมีไหม ต้องใช้แผนไหนวะ
Credit the game plan going in. It was right on the money.
ฮะ ต้องใช้แผนไหน
They knew that the arena would be rocking, and if they could execute well on the off,
อ้าว เสียบอลอีกกู
This game, dominating at both ends
บอลก็ไม่เป็นใจ สักอย่าง
of the floor.
they came in prepared, focused, and really
มา เอาดิ 8 วิว่ะเพื่อน
Jackson against Barrett.
เพื่อนมาต รงนี้เลย
Jackson kicks to MP.
โอเคซึม
That's good. And it's Jackson with the assist that time.
มา มันต้องอย่างนี้ครับ
MP, here's Rose. An 11-point game for him in the win against the Celtics in Boston.
ไม่ใช่ให้ กู ขา สกรีนแล้วเข้าวงใน
Second shot opportunity, and he lays it up and in.
โอ้โหโนเอล เรียบร้อยครับ
Rose passes to Barrett.
เบเรตแบะลุยเข้ามาแล้ว
Driving in,
โอลินิกส์
and Barrett comes it in.
ทำอะไรของมึงวะเนี่ย
Great court awareness by Derrick Rose, reading every inch of the floor so well.
อะไร ก่อนเกมเมื่อกี้ชมนิดชมหน่อยไม่ได้เหรอฮะ
By MP.
ชมนิดชมหน่อยไม่ได้เหรอ
And the dunk by MP.
Trail by three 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 screen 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 เออ
Okay.
โอเค
Oh, he got fancy with that one.
โอเค he got fancy
Yeah, maybe trying to give them the momentum boost they need to break this game open.
fancy
MP.
เออไม่เขียวอ่ะ
Well, he was in rhythm, hitting 2 threes in the opening quarter and hasn't made one since.
ไม่ลงเลยครับ แล้วเคม บ้าวอลเกอร์มาทันด้วยเมื่อกี้
From outside the arc, and it's Walker that time on the assist by
เคมบ้า โอ้โหแต่โดนเขายิงคืน
Walker's got 10.
very good
And he's kind of always had that shoot-first mentality
very good good team
for a point guard. And when you can shoot it like Walker, it's not necessarily a bad thing.
good job มึงเข้ามา ด้วยเพื่อน
Stolen by Robinson.
pick and roll you know you know
Randle outside. He kicks it to Robinson.
เคมบ้า
Walker the pass to Randle.
แบรนโดคืนมาที่เคมบ้าครับเคมบ้า8วิ
Walker looking for an opening. 5 on the clock.
ขอสกรีนแล้วข้ามเข้า
And he drives in.
มา บล็อกหน่อยโ อ้โห floater
And good that time. 12 points for him.
เคมบ้าวอลเกอร์
Randle with a screen for Walker.
เพื่อน สกรีนโดนแล้ว
Outside for Randle.
ยังไงล่ะโอ้โห
Three-pointer. And again, New York with the triple.
โอ้โห กูสาบล็อกได้
This is what you get from Randle now.
เพื่อน
Enough floor spacing to widen the driving lane.
ให้กูเล่นคนเดียวใช่ไหมให้กูเล่นคนเดียวใช่ไหมฮะ
That was amazing. And look.
Stewart with the screen on Walker.
ไม่มีขาพับเลยเหรอ ไม่ไปจริงเหรอวะ
The crossover, shooting foul as the whistle blows.
สจวต ฮะ
He'll shoot two free throws.
ยืนอะไรวะเนี่ย pick and roll เว้ยเฮ้ย
You guys had at UNLV.
It's true, and we still see dominant teams, but,
ผมเลี้ยงไปไกล แล้วมากอะ ทำไม มันยังไม่ roll เข้าแป้นอีกวะ
you know, the difference is,
ยังอยู่ที่9แต้มนะครับผม ระยะห่างเนี่ย
And so it's New York with it.
ควิกเล่
Quickley finds Randle.
แบรนดอลอย่า บังกู
From deep, Walker.
สั้น
Rebounded by the Pistons. This their first look at this year's New York squad.
and this, the first of three games these two teams will play against one another
สกรีนมึง จะสกรีนฝั่งไหนกันแน่เนี่ย ไม่เข้าจริงครับ
this season.
เอายิงไปสจวตมึงยิงไม่ได้อีกโอ้โหแล้วให้กูถือ
MP passes to Stewart.
อ่ะ
Walker against MP.
ทันไหมเนี่ย
Beyond the arc. And the three ball is good.
โอเค โอ้
MP.
Different measures. I'm sure they'll just try to provide whatever they need.
วิ่งอย่าง ไวเคมบ้าวอลเกอร์ ยังฟิตอยู่เลยโอ้โหดูดิจังหวะนี้โดนบล็อก
Well, that's what it means to be unselfish, putting the team's interests first.
สวย เซติกเบ
As you say, he just wants to come away with the W.
ซึม
Wasted no time on that one.
เอา ดิ ใครนับถอยหลังวะเมื่อกี้ ฮะ
Now just a 2-point New York lead.
ใครนับถอยหลัง
Taking things into his own hands this quarter,
ยิง กลางเริ่มมาครับ ยิงนอกก็ เริ่มมาช่วงนี้อุ๊ยกูโดนเคมบ้า
trying to keep his team afloat.
เผาเครื่องอีกแล้ว
Walker with it. Now defended by MP.
โอเค
Having a shaky time.
โอเค ขอแบบกระหึ่มขอแบบกระหึ่มกระหึ่มเลยกระหึ่มซาดิกเบย์ซึม โอเค
And he hits it to tie the game up.
โอเคโอเคถือว่าให้อภัยได้เนี่
Bay's got his second bucket.
ยครับ ให้ อภัยได้แต่กูไม่ได้
Effort play, pursuing the basketball.
assist แค่นั้นแหละ
It's time to maybe
มองกูด้วย
find something else to do.
เออซึม
They have leaned on him all quarter, and it has worked to perfection.
<laughs> มันต้องสกรีนอย่าง นี้ ต้องขอเวลานอกบ้างแล้วครับนิวยอร์กนิกส์ สกรีนหน่อย นี่มา เฮ้ยเจ้า โอ้โห air ball นะ กูมีเทคโอเวอร์ไว้ทำไมวะ ผมก็เล่นเหมือนพี่นี่เลยครับ โอลินิกส์ เอ้ามึงถอยกลับมาทำแปะอะไรวะนี่ตรงนี้
Gibson is in there to get dirty on defense.
เบื่อ มากโอลินิกส์เนี่ย
His shot blocking is exceptional.
เล่นเป็นปะวะ
Can't be careless around him.
ฮะ ทิ้งไหนครับ
Got to the rim.
ควิกลีขึ้นด้วยเพื่อนเยี่ยมอ่ะโอเค rebound ไม่ได้ไง กูนึกว่า rebound ได้ อีกทีนึง เอ้ยไม่ยิงครับบอลเกอร์ 9 วิ กลับมาที่เรนเดลเล่นอยู่2คน ผมรอเลย เดี๋ยวเขาจ่าย ก็ยังจ่ายได้อยู่นะ สกรีนเหรอ สกรีนเหรอโอ้ย โอ้ อย่างพลิ้ว
And buckets like that have been hard to come by.
โอ้โห แข่งกัน พลิ้วเหรอทำไป 16 แต้มครับ
Not the most exciting game.
ค่ำคืนวันนี้ของเคบ้าวอลเกอร์
Both sides look way off
ไม่หลง เลยเว้ยเฮ้ยกูวิ่งอ้อมมา
in terms of their shooting. Yes.
แต่เพื่อนมันงงๆนะดูดิดูมัน mismatch ดิ ดูมันสวิชดิ แล้วกูจะสู้เขาได้ยังไงเพื่อน ฮะ ไอเบ
Once you get the height advantage from there, no need to mess around.
อะไรของ เบวะเบ
Get better firing off the
จะเรียกมาหรือไม่มาคือแต้มกู 36 แต้มมาเพื่อน เอาสกรีนหน่อย เว้ย double team ด้วยทิ้งในโดน steal แรนโดจะ steal แรนโดครับ โอ้โห
The assist totals, Kevin, just continue to grow.
อยู่ๆจะเก่งก็เก่งเฉย
They're way ahead in that category.
หนีไปเป็น 9 แต้มครับ
The rim with bad intentions.
ไม่ให้พรุ่งนี้เลยล่ะ ยิงดิเพื่อน โอเพชร assist ผม 2ไม่ต้องแปลกใจนะ
Really strong rebounding on the interior, and he gets the easy putback.
ครับ ดูมันยิงไม่ลงจนมันขาแข็งกันหมดแล้วเนี่ย
Focus on the backboard.
นี่แบกสุดพลังแล้วนะ โดนอีกแล้ว วอลเกอร์นี่มันผิวจังวะ steal สวย แต่ได้หรือเปล่าบอลอะไม่ได้ครับ ลงอีก
Gotten in transition or on the fast break tonight. That's been a huge factor as well.
นะ rebound ไม่ได้อีกโอ้โห โดน3รัวๆครับเรียบร้อย เกมนี้นะ ดู stamina ผมดิเหลือแค่
A much different player here in the second half.
นี้
He's taken advantage of what the defense allows.
เนี่ยมันไม่ วิ่งเข้าอ่ะ เพื่อน ไม่เล่นใต้แป้นกันเหรอเพื่อน ไม่เล่นใต้แป้นกันเหรอ ฮะ โอ้โห รอแต่กูนี่แหละ ไม่ไหวมั้ง
Matching baskets from the
And the fans love it as well.
ไปแล้วเค บ้าบล็อกเกอร์ ผมตามไม่ทัน โอ้โหแรนโด ฝั่งนู้นเขายิง3กันรัวๆครับ
and getting pretty good results.
ทีมกูมีใครบ้างกูคนเดียว3แต้มอ่ะ เอา <laughs> สั้นๆง่ายๆก็ไม่ลงด้วย
Than good on the glass today, and there is a glaring discrepancy between these two teams in that area.
ไม่ได้เกิด ถ้าผมไม่ลงก็ ไม่มีใครลงเลยครับ นั่นไงเห็นไหม17แต้ม สเกรเหรอไม่ออกอ่ะนะ โอ้ยกูโดนเพื่อนกันเองนี่แหละที่บัง <laughs> นะ ที่วิ่งติดไม่ใช่ติดอะไรหรอกครับติดพวกเดินเองเนี่ยฮะ ฮือ ซึมเอา มา
He is just self-willing this team right now, doing everything he can to keep them alive.
มา ในเมื่อพึ่งแต่ เรา เราก็จัดเต็มให้ โอ้ย อุ้ยเกือบหลุดเกือบหลุด โอ้โหแต่โอลินิกมันตามไม่ทันครับ โอ้ ผู้ตัดสินเข้ามาบังทางด้วยนะ ไม่ได้บังเฉพาะเพื่อนร่วมทีมนะครับ
But they're still getting it done collectively.
กรรมการก็เอาเขาด้วย สกรีนหน่อยครับ โอลินิกครับไม่มากูไปเองครับ steal ก็ยากภาคนี้โอ้ยโอ้โหทำไมผม หลุดไปไกลขนาดนั้นวะ แปลกๆว่ะทำไมตัวมันสไลด์ขนาดนั้นนะ ดีโรส วับช็อตแน่ เอ้า มึงคว้างไกลๆไม่เป็นหรอวะ ยังไง fast break ไม่ได้ว่างั้นเข้าดิเข้าดิเพื่อน ไปมันจ่อกันนานจังวะ จะแช่กันนานทำไมวะเวลา pick and roll
Finds its way to his hands. Well, what an impressive performance.
ดีโรส
We have to give him props.
โอ้โห เรียบร้อยครับ
It's rare these days to
เล่นกับแกรนก็ได้ครับแกรนไป คนเดียวที่เล่นกูได้อะ เจเรมี่แกรนนะครับ แต่คนอื่นนี่ไม่เอาเลยครับ pick and roll ทั้งสจวตทั้งโอลินิกส์นะครับ ยืนปักแล้วก็เข้าไม่เข้า ทำอะไรก็ไม่ทำเอาโรบินสัน มาดิตามทันปะล่ะฮะตามทันหรือเปล่าล่ะ สกรีนหน่อยครับ ไปครับเจเรมี่แกลนคนนี้คนเดียวที่เล่นกับผมได้ครับ
Play style in lots of little ways.
assist ทั้งหลายทั้งแหล่ก็มาจากเขาเนี่ยแหละฮะ โอ้ยโดนบังยิง3แน่บังแล้วบังอีก
And the assist goes to Robinson. Walker's got 11 here in this quarter alone.
เรียบร้อย ครับ
These are big buckets.
สู้เขาไม่ได้อยู่อย่างเดียวคือ 3แต้ม ครับ
He's been instrumental in helping them try to close out this game.
เคม บ้าวอลเกอร์ทำไปตั้ง 30 34 แต้มนะคืนนี้
And there's the bucket from MP.
นะครับไม่ธรรมดานะฮะ
Get the ball inside.
ได้จากผมก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะผมเอาเขาไม่อยู่ คนอะไรจะพิ้วขนาดนี้ดูดิ
Robinson, he hangs in there and cashes in on the second chance points.
โอ้โห rebound ก็ไม่มี
And they've controlled the boards, and that's a big reason why they're controlling the lead.
เอาอะไรไปสู้ เอาอะไรไป สู้ก่อนฮะแต่เขาก็ปิดผมไม่อยู่นะ
Here's MP. And the call on the shot.
เคมบ้า
They're in total command of this game,
39 แต้มนะฮะเคมบ้าวอลเกอร์วันนี้ครับ
time starting to run out.
ทำแค่ 39 แต้มเองแต่ ทีมจะชนะแล้ว
Reason why they've tightened up the vice grip a little more
กูทำ ตั้ง 61 แต้ม
each time up the floor. We'll see if they can close this one out.
64เลยเนี่ ย
So no problem for New York as they get the win.
กลับมาแพ้เป็นครั้งแรกครับหลังจากที่ ชนะติดกันมารัวๆ7 เกมนะครับ7 หรือ 8 วะ นะครับ กลับมาหัวร้อนอีกครั้งนะครับ นี่ผมทำตั้ง64 แต้มยังช่วยทีมไม่ได้เลย64 แต้มนี่คือเกินครึ่งเนี่ย โอเค ย้ายไปก็ไม่ใช่เรื่องแปลก <laughs> นะครับเอาละฮะวันนี้ก็ตัดจบตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาต่อกันไปใน part หน้านะครับแล้วก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามดูกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาดูใหม่กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะฮะช่วยบรรเทาอาการ หัวอุ่น <laughs> ของผมด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเลยครับแล้วพบกันใหม่วันไหน บ๊ายบายครับ